สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในรุ่นของ Pajero Sport หรือ Triton 2018 2019 2020 ครับ วันนี้ก็เป็นรถ แบบกล้องรอบคันนะครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นครับเป็นระบบ CAN bus นะครับ ตัวนี้กล้อง 360 องศาครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเข้าไปครับ เป็นจอขนาด 9 นิ้วครับ ตรงรุ่นปลั๊กไม่ได้ตัดแม้แต่เส้นเดียวนะครับ มาดูกันครับ ทีนี้กล้องถอยตัวนี้จะเป็น 360 องศานะครับ ครับ โอเค ชัดเจนครับ โอเค แล้วก็พวก control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ โอเค เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน ตัวกล้องหน้าครับคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะ สามารถดูกล้องรอบคันได้เลยทันที โอเคครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นดูหนังฟังเพลงกลางคืนก็ มี YouTube ดำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาเป็นกล้องวิดีโอหน้ารถครับ ชัดเจนครับตัวเล็กๆครับอยู่ตรงนี้ ครับ ตอนนี้ก็บันทึกอยู่นะครับ เวลาขับขี่ไปไหนมาไหนก็ ปลอดภัยครับในการขับขี่มี เรียกว่าการบันทึก นะครับ มาดูย้อนหลังได้ว่าเราขับไปยังไงครับ ดูกันการขับขี่ ขออนุญาตของรถนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดเสียงครับ ตัวนี้บันทึกได้ทั้งภาพและเสียงนะครับแต่ตัวนี้ขอปิดเสียงไว้ ครับขับขี่ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างว่ากันไป ครับผมสำหรับการใช้งานก็ ตัวนี้ก็หมดกลางคืนก็สามารถปิดจอได้ครับ โอเค ที่ YouTube ดำครับดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ control พวงมาลัยใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ เหมือนเดิม โอเค รับสายพูดสายวางสาย back ครับ แล้วก็ next อะไรต่างๆได้นะครับ ประมาณนี้ บายครับ ตัวนี้ภาพเป็นจอ 2.5D ครับมองในมุมไหนก็ไม่เป็นเงานะครับกลางคืนก็เราก็สามารถปิดจอได้นะครับไม่ ขับขี่ไม่แสบตาครับ หรือตอนเรารับชมก็ในโหมดกลางคืนเขาก็จะ มีการปรับ step ไฟให้ครับเขาจะรีลงอัตโนมัติครับ ตัวนี้ ตัวไหนนี่ครับเขาจะรีลงอัตโนมัติให้ผมลองเปิดปิดไฟใหม่โอเคครับ ไฟเขาก็จะมานะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติของ control พวงมาลัยนะครับ เน็กได้ Back ได้นะครับ โอเคสำหรับการ รีวิวในจอของตัวนี้ ก็ขอขอบคุณครับที่ รับชมคลิปวิดีโอครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ทาง Facebook ส่วนตัวหรือที่เพจนิวัฒน์คาออดิโอนะครับ หรือ Facebook ก็ชวัดจอ Android นะครับ ทางช่องทาง YouTube ก็จะเป็นจอ Android by ช่างวัดครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานการติดตั้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ ใครชมคลิปก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ว่ากันไป ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ ว่าผมจะเอารุ่นไหนมานำเสนอมาให้ พี่ๆดูกันว่าเป็น รถรุ่นของท่านไหมใช้แล้วเป็นยังไงก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว ตัวไททัน 2020 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ